สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTs1 กันอีกเช่นเคยนะ และในวันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม Attack on Titan นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าแอปนี้เนี่ยโหลดจากทางด้านของแอป X7 Game ใช่ไหมปกติมันจะมีภาษาที่มันยังบั๊กๆอยู่ที่เป็นภาษาไทย แต่ตัวนี้อ่ะโอ้โหแปลได้ดีมากนะครับผมคิดว่าน่าจะมีการเปิดเซิร์ฟเป็นทางด้านของแบบมีภาษาอังกฤษนั่นแหละเพราะว่ามีภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะแปลง่ายกว่าทางด้านของเกมที่มันเป็นภาษาไทยมาเอ้ยเป็นภาษาจีนมาเป็นภาษาไทยเนาะดังนั้นลองไปเล่นได้นะครับผมซึ่งรูปแบบการต่อสู้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีทางด้านของระบบการสร้างเมืองด้วยนะคุณดูดิ <laughs> เหมือนอีกเกมหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวกดผลิตครับเย็ดเคสร้างเมืองก็มีนะครับผมต่อสู้ก็ได้อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันดีกว่าอาจจะรีวิวไม่ได้ทั้งหมดนะครับผมก็จะพยายามรีวิวให้มันครบทุกส่วนกันแล้วกันเนาะเริ่มจากอะไรดีนะครับผมซึ่งก็เริ่มจากวิธีการเล่นหน่อยละกันนะครับผมสิ่งที่เราควรเล่นเนี่ยคืออะไรก็คือกดไปที่เนี่ยรูปแบบการต่อสู้กดกระดิ่งตรงนี้เลยนะครับผมจากนั้นเนี่ยเขาจะมีระบบต่อสู้ให้ทุกคนก็อ่ะกดเข้าไปที่ต่อสู้เลยครับไอตัวที่ล็อกอยู่เนี่ยมันเป็นรูปแบบการจัดทัพนะดังนั้นเรากดมาที่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีทัพให้ปลดซึ่งเราก็ต้องเลเวลถึงตามที่กำหนดนะเราอยากจัดทัพแบบไหนก็สามารถจัดได้ครับตัวละครที่ใส่เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ6ตัวละครอ่ะดังนั้นแท็กเนี่ยควรที่จะใส่เป็นด้านหน้าเนาะตัวละครณปัจจุบันตอนนี้ที่ผมมีเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ SSR บวกก็คือมิคาสะเลยแหละแล้วก็จะมีเอเลนอะไรวะเนี่ย SSR ธรรมดาแหละมั้งแล้วก็ตัวละครอื่นๆครับสามารถจัดทัพไปได้จากนั้นกดต่อสู้ไปเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งนะครับผมลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีการแพ้ทางกันจะเรียกเป็นแดงฟ้าเขียวก็ได้หรือว่าจะเรียกเป็นหน่วยก็ได้นะครับผมซึ่งก็พยายามจัดทีมให้แบบมันเป็นสีเดียวกันกันแล้วกันทีนี้เราก็จะไปต่อสู้ครับผมรูปแบบการต่อสู้เนี่ยเราจะไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับผมก็จะเป็นแนว idle เนาะต่อสู้ให้อัตโนมัติเราก็เพียงแค่อัปเกรดทีมนะครับผมจัดทัพให้มันดีให้มันพอกันแล้วกันเนาะนี่ทีมผมเนี่ยก็ชื่อโหชื่อโคตรเท่เป็นยังไงล่ะ <laughs> ชื่อเอเรนนะครับผมเราต้องสุ่มได้เอเรนแล้วแหละจริงๆมันจะมีเอเรนไอที่มันสามารถแปลงร่างเป็นไททันได้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสุ่มไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ <laughs> ก็หวังให้มันได้นะครับผมตอนนี้พลังยังไม่พอเดี๋ยวเราจะไปดันพลังกันเนาะอ่ะสามารถกดข้ามได้ซึ่งการเล่นในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะกดข้ามยังไม่ได้เนาะดังนั้นก็เล่นไปเรื่อยๆประมาณด่าน4ขีดเท่าไหร่นี่แหละนะครับผมมันก็จะสามารถกดข้ามได้แล้วเรามาดูกันดีกว่าเอ้ยระบบ idle เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากของรางวัลตรงนี้ครับมันก็จะมี drop สิ่งต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นพวกเงินนะครับผมพวกที่อัพของแล้วก็มี drop เพชรด้วยนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้จะสามารถเอาไว้แลกของได้นะครับผมมีตัวละครให้แลกอยู่ดังนั้นยิ่งผ่านด่านไปได้ไกลเราจะได้ของดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมระบบ idle เนาะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีทางด้านของรางวัลการออนไลน์อีกด้วยนะครับผมต่อวันนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเพชรสมุด EXP นะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของตั๋วสุ่มเนาะแล้วก็เวลาเราเล่นนะครับผมเฮ้ยระบบสอนแนะนำหมดแล้วต่อไปเราทำอะไรให้ทุกคนมาดูที่ด้านซ้ายนะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะทำ quest หลักไปก่อนอ่ะกดเข้าไปหนึ่งทีครับ quest หลักเขาก็จะบอกเลยว่าคุณไปทำนู่นทำนี่นะครับผมเช่นตรงนี้เขาบอกว่าให้เข้าร่วมเชิงกลยุทธ์ทดสอบ3ครั้งแล้วกดไปได้เลยนะซื้อสินค้าเอาในร้านค้าวันละครั้งอ่ะผมลองกดไปให้ดูเนาะปุ๊บอันนี้ก็จะมีทรงมีเศษนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ซื้อสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมแล้วเราก็สามารถกดรับได้ดังนั้นก็พยายามดัน quest ทางด้านของเนื้อเรื่องไปก่อนนะแล้วก็ยังมีอีกนะครับผมก็คือเติมครั้งแรกใช่ไหมเราจะได้เป็นทางด้านของมิคาสะเติมกี่บาทก็ได้ผมเติมอยู่ประมาณ6หยวนหยวนละกี่บาทวะไม่แน่ใจนะครับผมคิดว่าน่าจะตกอยู่ที่ประมาณไม่ถึง30 บาท ก็สามารถได้รับทางด้านของมิคาสะระดับ SSR ได้แล้วส่วนอย่างอื่นก็จะมีทางด้านของระบบกิลด์สถิตินู่นนี่นั่นนะครับผมก็ลองไปศึกษาเอาเองเนาะดังนั้นผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูพวกสมาชิกใหม่กันละกันการรวมพลทหารใหม่กดเข้าไป1ทีนะครับผมก็จะมีทางด้านของภารกิจเนาะอันนี้เป็นอีเวนต์สำหรับผู้เล่นใหม่ครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้มาจากภารกิจไหนวะ <laughs> ได้ตัวละครอยู่อันนี้เป็นการตีบอสนะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นทางด้านของการสุ่มตัวละครเนาะผมกดครั้งเดียวได้เลย <laughs> งงนะครับผมทำไมมาไวจังแล้วดูของด้านล่างไม่ค่อยมาเลย <laughs> ยังไงก็เป็นทางด้านของไอ้ quest ผู้เล่นใหม่เนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกแพ็คเติมนะครับผมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าใครอยากจะเติมหรือไม่อยากเติมแล้วก็ต่อไปการสุ่มตัวละครหลังจากที่เราได้ไอ้ใบตัวนี้มานะครับผมจากการเล่นภารกิจเนี่ยกดไปที่ตรงนี้นะจากนั้นครับจะเข้ามาที่หน้าสุ่มให้ทุกคนเนี่ยเลือกสุ่มได้เลยซึ่งตู้นี้เนี่ยก็เป็นตั๋วกระชายแบบหนึ่งเรียกได้ว่าตู้ถาวรนะครับผมแล้วก็มันไม่ได้การันตีแบบทหารแบบดาวเยอะๆเนาะอ่ะแล้วก็จะมีพวกอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบยังไงอะส่งของรางวัลให้กับเพื่อนนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยเป็นทางด้านของตัวสุ่มแบบการเรียกว่าเราจะเอาหน่วยไหนแต่ผมจะเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมกดเข้าไปหนึ่งทีครับปึ๊บ มาดูแอนิเมชันกันสักหน่อยครับนี่โดดไปแล้วครับปึ๊บไปที่หอนาฬิกากระโดดไปอีกทีนะครับผมเอเลนเยปิของเราเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อากาศกันมือปึ้มนะครับผมของดีต้องมาแล้ว สีฟ้านะครับผมมาแล้วครับนิโคโลโอ้ยได้ดีเลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยกะว่าจะปั้นทางด้านของทีมหน่วยกุหลาบอยู่เรียกแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะดูแค่หน่วย <laughs> ได้ SSR 2 ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปอีกสักหน่อยดีกว่าอีกสัก2ครั้งโอเค เอ้ยจริงน่าจะข้ามนะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตข้ามกันแล้วกัน cutscene เนี่ยมันข้ามไม่ได้ดังนั้นเราต้องมานั่งดูได้เป็นโมบริดบารานานะครับผมอาจจะมีแปลผิดบ้างนะปึ๊บก็กดยืนยันไปสามารถมาดูได้นะครับผมว่าตัวละครในตู้ตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะก็จะมีทางด้านของคาร์ด SSR บวกอยู่แต่มันไม่มานะครับผมเราได้แค่มิกาสะโอ้โหอยากได้ว่ะทำยังไงดีมันถึงจะได้มันมีของรางวัลในตู้ไหมเดี๋ยวดูก่อนของรางวัลในตู้รู้สึกว่าน่าจะไม่มี SSR นะครับผมแต่จริงๆแล้วถ้าเรามาดูอัลบั้มเนี่ยมันจะมีตัวละคร SSR ดังนั้นไปหาจากกิจกรรมนะคิดว่าน่าจะมีตัวละครประเภทพวกนี้แต่แน่ๆครับผมเอเลนเยปี้ของเราเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงไหนวะนี่ไงด้านหน้าเพื่อเรียกแล้วก็ใช้เพชรนะครับผมในการสุ่มไปกันหน่อยดีกว่าเว้ยฮึบ20 ครั้งเราจะได้เอเลนเหรอเอเลนอะไร เอเลนนะครับผมเอเลนเฉยเลยโอ้โหได้เป็นทางด้านของนิโคโลนะครับผมอันนี้สาย support อย่างแน่นอนโอเคกดเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับผมมาต้องมาแล้ว แล้วก็เอเลนการันตีไหม ยังไม่ได้อีกการเรียกแบบเพชรอ๋อหมดนะครับผมเราต้องไปใช้ทางด้านของไอ้นี่หรออ๋อต้องเติมนะครับผมแบบเติมมันสามารถสุ่มได้ทุกวันไหมเนี่ย <laughs> แต่เราลองกดฟรีไปก่อน เอ้ยเอเลนไม่ออกเหลือเชื่อเลยสุ่มประมาณ 99 ครั้งนะครับผมรับประกันเอเรนเยเกอร์เนาะแล้วก็สามารถสับเปลี่ยนได้นะครับผมตัวละครประเภทพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็น SSR บวกทั้งหมดเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากเติมก็สามารถมาเติมได้นะผมจะเอาไอ้หน่วยกุหลาบเข้ามาแต่ว่าตัวอื่นมันเป็นหน่วยอะไรวะเนี่ยดูไม่ออกว่ะอ๋อนี่ไงมันเขียนว่าหน่วยนู่นนี่นั่นอยู่กุหลาบจะเป็นหน่วยฝึกฝนใช่ไหมอ๋อนะครับผมดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวละครประเภทพวกนี้ออกก่อนแล้วใส่เป็นตัวนี้นิโครเข้าไปครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมที่เหลือเราก็ไปอัพพลังแล้วก็เล่นกันดีกว่าอ๋อแล้วก็ยังมีแจกอีกนะครับผมมันมีแจก SSR เยอะมากนะตรงนี้ก็จะมีนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเลเวลครบตามที่กำหนดใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> มันจะมีของขวัญการสุ่ม1,000 ครั้งนี่ตรงนี้มันจะเป็นการันตีเลยซึ่งเราเนี่ยจะสามารถกดได้และตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ละคนก็จะได้แตกต่างกันอยู่ที่ว่าคุณจะสุ่มได้อะไรพอคุณเนี่ยถึงเงื่อนไขนะครับผมอย่างเช่นมันให้ถึงเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมเราก็จะสามารถได้รับฟรีอย่างเช่นผมจะเอาเอเลนอ๋อนี่ไงมันต้องการเลเวล32นะครับผมเพื่อที่จะรับได้และจากที่เรารับเสร็จแล้วเราก็มากดสุ่มใหม่นะครับผม3ตัวละครได้อะไรมาพอเลเวลครบตามที่กำหนดเราก็จะสามารถกดรับตัวละครได้เลยมาเป็นไงโคตรเจ๋งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้กันดีกว่าเรามาดูกันครับไททันโจมตีมาใครตีไปวะ มิกาสะอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> โมเดลตัวละครคล้ายกันมิกาสะนั่นแหละนะครับผมขวาสุดใช่ป่าวะหรือไม่ใช่มันอยู่ไหนช่างมัน <laughs> แล้วก็โจมตีไปครับโอ้โหแนวหน้าเราจะตายแล้วครับผมเหลือเลือดอีกนิดนึงเอาละครับผมจังหวะนี้ใช้ skill ulti โอ้โหเฮ้ยผมใช้เป็นแบบคูณ 10หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ผมใช้คูณ3นี่แหละเดี๋ยวเราดูช้าๆก่อนนี่นะครับผมโหดไปโจมตีครับแถวหน้ามันตายแล้ว แถวหน้าเราก็จะตายเหมือนกันคือ โดนไททันแดก <laughs> นะครับผมฝ่ายศัตรูครับโจมตีมาน่าเกลียดที่หมายไททันแต่ละตัวแล้วก็นี่นะครับผมไอตัวที่เราได้มาครับปรุงฮิวนะครับผมโอ้โหเลือดเด้งเลือดเด้งแล้วก็โจมตีนะครับผมคนนี้ใครไม่รู้ผมดูแค่ภาค 1ครับเนื่องจากดูจาก spoil ว่ามันแบบยังไงอ่ะมันหดหู่นะครับผมพระเอกตายตอนจบก็เลยไม่ได้ดู <laughs> จบไม่ happy ผมแบบปัดทิ้งเลยโอเคจะเป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมสำหรับทางด้านของ Attack on Titan นะครับผมซึ่งก็ยังมีระบบอื่นๆที่ผมยังไม่ได้รีวิวมีมินิเกมนะครับผมแล้วก็รวมถึงทางด้านของการสร้างฐานด้วยนะตรงนี้ทุกคนก็ลองมาเล่นกันเอาเองกันแล้วกันเนาะซึ่งเกมเนี่ยเปิดให้บริการวันนี้แบบสดๆร้อนๆเลยผมเปิดไปเจอก็เลยเอ้ยเอามาแนะนำนะครับผมซึ่งมันเป็นเกมน้ำดีเกมหนึ่งจากทางด้านของแอป X7 Game ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับเอาล่ะขั้นตอนแรกเนี่ยกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับจากนั้นเลื่อนลงมานะกดคำว่าดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมสิ่งที่เราจะได้เนี่ยจะเป็นทางด้านของแอป X7 Game นะซึ่งจะเป็น store ดาวน์โหลดเกมจีนนั่นเองกดเปิดไปหนึ่งที่นะครับผม แล้วก็ทำการกดติดตั้งไปได้เลยครับ ใครเข้ามาวันนี้เนี่ยมันจะมีหน้าโปรโมทอยู่แบบนี้เลยทำการกดดาวน์โหลดได้เลยนะ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยก็จะไปที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดวางไปเลยนะครับผมไม่ใช่ <laughs> Attack on Titan พิมพ์ตามนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นภาษาไทยนะครับผมแอปเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว เขียนว่าผ่าพิภพไททันก็เจอเหมือนกันนะครับผมกดเข้าไปหนึ่งที่ แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดเกมเปิดวันนี้เลยนะครับผมตั้งแต่เวลา9โมงเช้าเนาะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆมีการเปิดไหมเปิดแค่ตอนเช้านะครับผมประมาณนี้ต้องรอวันถัดไปเนาะถ้าเกิดว่าใครจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆทำการกดดาวน์โหลดไปได้เลย แล้วก็ล็อกอินผ่านทาง Google นะครับผมหรือว่าจะล็อกอินผ่านทางเมลแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมสะดวกล็อกอินผ่านทางไหนก็สามารถไปโหลดกันได้นะ ส่วนสำหรับ iOS เนี่ยก็สามารถโหลดได้แต่จะไม่มีภาษาไทยเนาะภาษาไทยเนี่ยจะมีเฉพาะ Android เท่านั้น ไม่รู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาเพิ่มภาษาไทยให้ iOS ยังก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ Goodbye ทุกคน